ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่าเคมีเนี่ยทุกคนจะนึกถึงอะไร หลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกถึงสารเคมีที่เราจะใช้ในการทดลอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเคมีคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราครับ มันคือทุกอย่างบนโลกใบนี้
อืมมีความ
มันเกี่ยวข้องกันทุกส่วนเลยทุกอย่างเลย
ใช่ ทุกอย่าง
สวัสดีครับผมอาร์ตเวิร์กนะครับผม ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่าเคมีเนี่ยทุกคนจะนึกถึงอะไร หลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกถึง น้ำยาที่ใช้ในการทดลอง สารเคมีที่เราจะใช้ในการทดลอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเคมีคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราครับเป็นวิทยาศาสตร์ครับผมไม่ว่าคุณจะตื่นนอนขึ้นมาทำกิจกรรมจนคุณนอนหลับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกอย่างนี้ก็มีคำว่าเคมีมาเกี่ยวข้อง อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเกี่ยวข้องอย่างไร ถ้าอยากรู้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบครับ อันนี้รู้จักเยอะแน่นอนจะเป็นพวกฮีเลียม นีออน อาร์กอน แล้วก็ คริปทอน ฮีเลียมธาตุที่มีมากอันดับ 2 ในจักรวาลมีฮีเลียมมากถึง27%รองจากไฮโดรเจนและปกติอยู่ในสถานะก๊าซเท่านั้นแต่ในสภาวะที่เย็นยิ่งยวดประมาณ -269 องศาเซลเซียสจะเป็นฮีเลียมเหลว
ช่วงการค้นพบ
ถึงแม้จะมีข้อถกเถียงกันอย่างมากมายถึงจุดเริ่มต้นของการศึกษาเคมี แต่ก็มีข้อสันนิษฐานนะครับว่าการศึกษาเคมีน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งเป็นที่นิยมกันมาอย่างยาวนานนับพันพันปีในหลายพื้นที่ของโลก ในยุคโบราณนะครับนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับให้ความสนใจเรื่องการแปรสารให้เป็นทองคำแต่ไม่ประสบความสำเร็จต่อมาจึงเปลี่ยนความสนใจเป็นการค้นคว้าหายาอายุวัฒนะและยารักษาโรคเริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1700 เป็นต้นมาได้เข้าสู่ยุควิทยาศาสตร์สมัยใหม่เมื่อโรเบิร์ตบอยนักวิทยาศาสตร์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 เกิดแรงบันดาลใจที่จะศึกษาเคมีอย่างจริงจังเขาได้รับการยกย่องนะครับให้เป็นนักเคมียุคใหม่คนแรกต่อมาการศึกษาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มีรากฐานที่มั่นคงมากขึ้นเมื่อจอห์น ดาตันนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้นำเสนอทฤษฎีอะตอมขึ้นมาแบบจำลองของอะตอมของเขาได้รับการยอมรับและทำให้เกิดการศึกษาเรื่องของอะตอมอย่างกว้างขวาง ช่วงนี้นะครับอาจจะพาทุกคนนะครับมารู้จักและมาไขปริศนากับคำว่าเคมีกันว่าเคมีเนี่ยจริง ๆ แล้วคืออะไร และเกี่ยวอะไรกับชีวิตเราบ้าง วันนี้ครับอามีนักวิชาการนะครับ จะมาให้ความรู้และไขข้อสงสัยตรงนี้นะครับผม สวัสดีครับพี่มินครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มินครับมาถามหน่อย จริง ๆ แล้วเนี่ยที่เราเรียนวิชาเคมีกันเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
วิชาเคมีนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาในเรื่องของสสารนะคะ องค์ประกอบโครงสร้างต่างๆ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสสารนั้นๆ นี่คือ วิชาเคมีศึกษาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้
อ๋อสรุปคือเคมีที่เราเรียนกันคือเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของสสารแต่พอสสารปุ๊บ่มันจะเกี่ยวไปทุกเรื่องเลย
ใช ใช่
ถูกต้องไหมครับ
สสารนี้หมายถึงว่าสิ่งที่มีมวลนะคะ
อย่างนี้นี่เองและข้างหลังตอนเนี้ย มันเป็นเหมือนกับเป็นซุ้มอะไรเป็นนิทรรศการอะไรครับ
ใช่ตรงนี้นะคะเป็นนิทรรศการมหัศจรรย์เมืองแห่งธาตุจริงๆแล้วน่ะเป้าหมายของนิทรรศการเนี้ยเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 150 ปี การค้นพบตารางธาตุนะของดิมิทรี อิวานโนวิช เมเนเลเยฟ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญเลยนะคะในการ วางระบบตารางธาตุต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้จนถึงปัจจุบันเลย
และตรงนี้คือตารางธาตุพี่มิ้นอธิบายเรื่องตารางธาตุนี้หน่อยเพราะว่าที่เราเคยเรียนมานี่อาร์ตจบวิทย์คณิตนะเห็นอย่างนี้แต่ว่าตารางธาตุนี่คือลืมมาหมดละไฮโดรเจนฮีเลียมลิเธียมอะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ อันนี้ก็คือตารางธาตุที่เราใช้ในปัจจุบันเลย ปัจจุบันเนี่ยเจอพบแล้วทั้งหมด 118 ธาตุนะคะ
118 ธาตุ
118 ธาตุนะคะ ธาตุตัวสุดท้ายก็คือธาตุตัวที่ 118 คือออร์แกนิซอนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะจัดเรียงตามหมู่และคาบนะคะ โดยที่น้องอาร์ตสามารถเห็นเลย หมู่แรกก็จะเป็นสีแรกนะคะ ก็คือไฮโดรเจน ลิเธียม โซเดียมไล่ลงมานะคะ แล้วหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 และจบด้วยที่หมู่ที่ 8
พอจะเข้าใจในเรื่องของตารางธาตุแต่ว่าอยากจะพาให้พี่มิ้นเนี่ยลงลึกลงไปอีกนะครับเกี่ยวกับว่าเคมีเนี่ยเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สาขาอื่นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วนะคะ เนี่ยอย่างที่พี่มิ้นมาวันเนี้ยมานิทรรศการเนี้ยธาตุอ่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของโมเลกุลและสารประกอบอะไรต่างๆ มากมายเลย คือเราสามารถนำอะตอมของธาตุต่างๆ เหล่านี้มา เกิดรวมตัวกันเป็นโมเลกุลเป็นสารประกอบต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยวิทยาศาสตร์ทุกๆ สาขาทุกๆแขนงฟิสิกส์เคมีชีวะที่น้องอาร์ตเคยได้ยินเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องกันหมดอยู่แล้ว หรือว่าในมหาลัยเงี้ยน้องอาร์ตถ้าน้องอาร์ตอยากเรียนวิชา เคมีสมมติน้องอาร์ตอยากเรียนวิทยาศาสตร์เคมีเนี่ยมันก็จะมีสาขาชีวเคมี ซึ่งเขาก็จะศึกษาเกี่ยวกับระบบการทำงานต่างๆ ในเชิงเคมี ระบบการทำงานต่างๆของร่างกาย สารเคมีต่างๆของร่างกายในเชิงเคมี หรือชีวะหรือฟิสิกส์เคมีก็ตาม ก็จะเรียนถึงกลศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าทุกๆสาขาในวิทยาศาสตร์น่ะมันมีส่วนเกี่ยวเนื่องกันและเคมีก็เป็นหนึ่งในนั้น
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์นะครับคือไม่ว่าคุณจะเรียนวิชาอะไรก็แล้วแต่จะเป็นฟิสิกส์ก็จะมีเคมีมาเกี่ยวข้องคุณเรียนเคมีก็จะมีฟิสิกส์มาเกี่ยวข้องอยู่ดี
ใช่ มาเกี่ยวข้องใช
เรียน่ชีวะก็เช่นกันครับทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันไปหมดเลยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่นี้มันคือทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเกี่ยวข้องกันทุกส่วนเลยทุกอย่างเลย
มี ใช่ ทุกอย่าง
แม้กระทั่งของใช้ในชีวิตประจำวันของเรา
ใช่คุณอาถูกต้อง
ก็เกี่ยวข้องด้วย
ใช่
อย่างเสื้อผ้านี่เกี่ยวข้องยังไง
อ่ะเสื้อผ้านะคะส่วนใหญ่อะถ้าเป็นผ้าสังเคราะห์อย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เกิดจากการแปลงจากเม็ดพลาสติกค่ะที่เกิดจากผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีแล้วทำมาถักทอมาเป็นเส้นใยอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วอ่ะทุกๆกระบวนการนะคะมันเกี่ยวข้องกับสารเคมีเกือบทั้งหมดเลย
เวลาเราทำกับข้าวจับมีดก็เอาแล้วก็จะเป็น อย่างตัวมีดจะเป็นอะไรนะถ้าเทียบในทางเคมีตัวเหล็ก
อ่าเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรต่างๆ
เป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรต่างๆเงินท่องก็เกี่ยวข้อง
ใช ใช่ silver gold ใช่หมดก็เป็นธาตุใช่
ใช่ silver ทุกอย่างคือรวมแล้วมันคือธาตุทั้งหมดเลย
ใช่ธาตุรวมกันเป็นโมเลกุลรวมกันเป็นสารประกอบ ต่างๆมากมายถูกต้องที่เราใช้กัน
และสารประกอบก็คือที่เราใช้กัน
ใช่
ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อว่านักเคมีเก่งๆเนี่ยจริงๆแล้วเขาศึกษาเรื่องอะไรกันบ้างและเคมีเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้างติดตามช่วงหน้าครับ
ช่วงการค้นพบ
ในบรรดานักเคมีที่มีชื่อเสียงของโลกมีอยู่หนึ่งท่านนะครับที่เป็นผู้หญิงและได้ค้นพบสิ่งที่ช่วยชีวิตผู้คนไว้มากมายเธอคือมารีคูรีนักฟิสิกส์และนักเคมีชาวโปแลนด์ผู้บุกเบิกงานวิจัยด้านกัมมันตภาพรังสีและเป็นผู้ค้นพบธาตุเรเดียมที่ใช้รักษาโรคมะเร็งเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบลและเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในโลกครับ นักเคมีอีกหนึ่งท่านเป็นผู้ที่เกี่ยวพันกับสถาบันค้นคว้าวัคซีนของไทยเขาคือหลุยส์ ปาสเตอร์นักเคมีและนักจุลชีววิทยาชาวฝรั่งเศสผู้คิดค้นวัคซีนป้องกันโรคได้สำเร็จเป็นคนแรกการค้นพบนี้นะครับทำให้เกิดการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคต่างๆปาสเตอร์ได้ก่อตั้งสถาบันค้นคว้าเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโรคติดต่อขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยซึ่งปัจจุบันนะครับใช้ชื่อว่าสถานเสาวภานั่นเอง
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้รู้เลยอันนี้รู้เลยแคลเซียม
โอ้วันนี้เด็กก็ตอบได้ ถ้าช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากแมกนีเซียมใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ ซิลิเนียม
ต่อมไทรอยด์ล่ะ
เกลือไอโอดีนพี่ให้เดามีไอโอดีนปะ
บ้าไปแล้ว อะไรพี่อะ
ซิงค์ ผู้กำกับเรา
เฮ้ยมันจะ100 คะแนนเต็มนะเอาไปเล่นไป
ปลาทอดแคลเซียมให้เดา
โซเดียมเปล่า โอ้ได้70 คะแนน
เจเซเลยนะ คืน50ว่าเก่งแล้ว
องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตกว่า 10 ล้านชนิด อะตอมของคาร์บอนนั้นแสนมหัศจรรย์เพราะสามารถเรียงตัวต่อกันเป็นสายยาวได้ทำให้คาร์บอนกลายเป็นโครงสร้างหลักของสารที่ประกอบกันเป็นสิ่งมีชีวิต ทั้งคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนหลากหลายชนิดคาร์บอนเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเรียกได้ว่าเป็นธาตุที่สร้างชีวิตและสร้างอาหาร
ใช่
คาร์บอนอยู่ในรูปแบบต่างๆในธรรมชาติมากกว่า 10 ล้านชนิดและเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนั่นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่มีชีวิตคือมีคาร์บอน
ส่วนใหญ่จะมีคาร์บอนใช่ คือจริงๆอ่ะจะบอกว่า พวกเนี้ยโครงสร้างหลักอะคือคาร์บอนล้วน แต่การจัดเรียงโครงสร้างไม่เหมือนกันทำให้คุณสมบัติไม่เหมือนกัน
ผมมีคำถามครับ
โอเค
<laughs> คำถามงานในคำถามแรกเลย
คำถามหนึ่งล้านบาท
ในร่างกายของเราในร่างกายพี่มิ้นในร่างกายทุกคนเนี่ย มีอะไรที่เป็นเคมีบ้าง
จริงๆอ่ะร่างกายของเราเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยธาตุหลากหลายเลยน้องอาร์รู้ไหมว่าธาตุที่มีมากที่สุดในร่างกายเราคืออะไร
ออกซิเจนแคลเซียม
เฮ้ย คำตอบแรกคือคำตอบที่ถูกต้องแล้วในร่างกายเรามีออกซิเจนมากถึง 65% เลย <laughs> ใช่แต่ก็ยังมีธาตุอื่นๆอีกเป็นองค์ประกอบเนาะอย่างกระดูกเราก็มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบเนาะ
ครับ อันนี้ผมก็ตอบเลย
เก่งเหมือนกันนะ
ครับผม
ในร่างกายของเราเนี่ยมีธาตุเนี่ยเป็นส่วนประกอบต่างๆของร่างกายมากมายหรือแม้กระทั่ง อย่างน้องอาร์ตสามารถได้เนี่ยน้องอาร์ตขยับตัวนะน้องอาร์ตใช้พลังงานใช่ไหมใช้พลังงานของร่างกายแล้วก็มีกระบวนการที่เรียกว่าเมตาบอลิซึมเป็นปฏิกิริยาเคมีในร่างกายนะคะเพื่อให้เราได้พลังงานหรือ ATP ออกมาให้เราสามารถเนี่ยขยับตัวร่างกายมีแรงอะไรต่างๆใช่คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เคมีหรือปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเกิดขึ้นในร่างกายเราหลายอย่างเลย
และอันนี้ล่ะที่เวลาผมตกใจแบบสมมติคนแบบบ้านไฟไหม้ตกใจยกตู้เย็น
ยกอะดรีนาลีนนะหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สารเคมีตัวหนึ่งนะคะหลั่งออกมาตอนที่เรามีอาการตื่นเต้นตกใจอะไรเงี้ย
เป็นสารเคมี
ใช่เป็นสารเคมีตัวหนึ่งที่หลั่งออกมา
เขาเรียกว่า อะ
อะดรีนาลีน
อะดรีนาลีน ทำให้เราแบบมีพลังขึ้นมามหาศาลเลย
อืม
ตัวนั้นเลย
โดยไม่รู้ตัวใช่ใช่เป็นสารเคมีตัวนึงที่หลั่งออกมาใช่ใช่ประมาณนั้น
โดยไม่รู้ตัวด้วย ยกตู้เย็นออกมาได้ ประมาณนั้น
อืม
และถ้าเกิดว่านอกจากในชีวิตของเราในร่างกายคนแล้วเนี่ยในพวกจำพวกพืชล่ะ
อ่าใช่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีทั้งธาตุเนาะแล้วก็ปฏิกิริยาเคมีต่างๆพืชก็เป็นหนึ่งในนั้นน้องอารู้ใช่ไหมว่าพืช
คาร์บอนไดออกไซด์
แล้ว
แล้วก็ออกมาเป็นออกซิเจน
<laughs> โอเคในเวลากลางวัน
ใช่แล้วก็ยังมีเรื่องของ
โอเค จริงๆเอาอย่างนี้ก็แล้วกันจริงๆอ่ะพืชเนี่ยถ้ามาพอรู้พืชเขาเรียกว่าสังเคราะห์แสง
ครับ
เนาะกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือว่า photosynthesis เพื่อให้น้ำตาลกลูโคสออกมาก็คือเปลี่ยนพลังงานแสงไปเป็นพลังงานเคมีน้ำตาลกลูโคสตรงเนี้ยพืชก็สามารถนำไปใช้ต่อเป็นแหล่งพลังงานของเขา
ผมเพิ่งรู้นะว่าน้ำตาลกลูโคสเนี่ยมาจากพืชด้วย
ในพืชเขาสามารถผลิตของเขาเองได้จากการกระบวนการสังเคราะห์แสง
แต่ว่าคือเขาไม่ได้เอามาให้เราใช้แต่คือเขาใช้ของเขาเอง
ใช่ของเขาเอง
ผลิตเองใช้เอง
ใช่
ไม่ให้ใครยุ่ง
คือเปลี่ยนใช่เปลี่ยนพลังงานแสงไปเป็นพลังเคมีในรูปของอาหารเหมือนอาหารของพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสิ่งของรอบตัวเราพวกนี้ เกี่ยวกับสารเคมีเนี่ยมีอะไรบ้าง
จริงๆมีเยอะแยะมากมายเลยเหมือนที่พี่มิ้นบอกเนาะธาตุประกอบกันเป็นโมเลกุลประกอบเป็นสารประกอบอะไรต่างๆซึ่งมันก็ถูกนำมาประยุกต์ใช้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คิดค้นนำมาประยุกต์ใช้ต่างๆเป็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราเลยอย่างในนิทรรศการนี้บางทีก็มีเช่นยกตัวอย่างนะคะฟอสฟอรัสก็ได้ธาตุฟอสฟอรัสอย่างเงี้ยก็ถูกนำมาใช้เป็นปุ๋ยก็ได้ให้พืชอะไรเขาเรียกว่า
ครับ
NPK อะไรอย่างเงี้ยเป็นปุ๋ยสามารถเป็นปุ๋ยให้พืชได้นะคะหรือแม้กระทั่งว่าไปทำเป็นสารเรืองแสงอะไรต่างๆอย่างในห้องเนี้ยก็ ถูกเคลือบด้วยสารเรืองแสงเหมือนกันเนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ยเกิดขึ้นจากธาตุทั้งนั้นเกิดขึ้นจากการสังเคราะห์ด้วยเคมี
โอ้วันนี้ก็ถือว่าเราได้คำตอบไปแล้วนะครับว่าเคมีเนี่ยคืออะไรและเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตประจำวันของเราบ้างเกี่ยวข้องอะไรกับพืชบ้างเกี่ยวข้องทุกอย่างเลย
ใช่เกี่ยวข้องทุกอย่างเลยน้องอาร์ตตื่นมายาสีฟันแปรงสีฟันอะไรต่างๆเกิดจากการสังเคราะห์ด้วยสารเคมี
นะครับก็คือ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสัมผัสทุกอย่าง มันก็สารเคมีอีก
ใช่ เป็นเกี่ยวกับเคมีเป็นส่วนประกอบ
แล้ววันนี้ครับเดี๋ยวอาร์ตจะพาทุกคนนะครับไปทำกิจกรรมกันเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับสารเคมีมาดูกันว่าจะสนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นขนาดไหนไปพบกันครับ
ค่ะ
ช่วงวิทย์ชวนคิด
เคมีฟองฟู่เป็นกิจกรรมในชุดการทดลองวิทยาศาสตร์หรือ Lab Box ที่ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวช ผลิตขึ้นสำหรับครูผู้ปกครองหรือว่านักเรียนนะครับนำไปเรียนรู้ด้วยตนเองชุดการทดลองเคมีฟองฟู่จะทำให้น้องๆนะครับได้เรียนรู้ถึงสถานะของสสารและการเปลี่ยนแปลงทางเคมีซึ่งจะเป็นพื้นฐานของความคิดสร้างสรรค์ด้านวิทยาศาสตร์ต่อไปครับและมาถึงกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่ามันสนุก เร้าใจตื่นเต้นและที่สำคัญเลอะเทอะครับผม เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่ากิจกรรมนี้จะมีการระเบิดด้วย
ใช่ชื่อก็บอกนะคะว่าเป็นระเบิดผงฟู
กิจกรรมนี้เพราะฉะนั้นครับเรื่องของการแต่งตัว
อืม
นะครับเรื่องของตาอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมกิจกรรมนี้กระบวนการการทำงานเริ่มต้นยังไงครับ
สารเคมีที่เราใช้นะคะเป็นนี่เลยกรดมะนาวและผงฟู
ผงฟู และ โอเค
นะคะแล้วก็มีน้ำเปล่านะคะก่อนอื่นเลย อันนี้นะคะเรียกว่ากับฟิล์มนั่นเองนะคะกับฟิล์มนะคะก็เดี๋ยวเราใช้อุปกรณ์ง่ายๆอย่างนี้ในการเป็นวัตถุ บรรจุระเบิดนะคะดีไหมคะ
ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราตวงสารเคมีโดยใช้ช้อนจิ๋วขอเป็นผงฟูสัก 7ช้อนเลยดีกว่าค่ะ มันจะได้แบบ
7 ช้อนใช่ไหมครับ
7ช้อนไปเลยค่ะตวง1 2ไปเลยค่ะ อันนี้ก็กดมะนาวสัก4แล้วกันค่ะ
ครับ
ค่ะจากนั้นนะคะเราคนให้สารเขาเข้ากันนะคะโดยใช้แท่งแก้ว อันนี้เกิดอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
6ครับ
หกนะคะแต่ว่ายังไม่เกิดปฏิกิริยาเนาะโอเค
ไม่มีปฏิกิริยาไม่มีครับ
ไม่มีนะคะมันแค่แบบสาร2ตัวนะคะผสมกันเท่านั้นเองอย่าใกล้ตาจนเกินไป นะคะ ทีนี้จะมาถึงเขาเรียกว่าขั้นตอนที่ <laughs> สำคัญนะคะสำคัญก็คือต้อง ดูดน้ำโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่ากระบอกฉีดสารเนาะนั่นเองหรือตัวสลิงนั่นเองนะคะ
ครับผมตัวไซลิงเนี่ยเราจะต้องดูดีๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราต้องการอัตราส่วนที่ค่อนข้างแน่นอนนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยถ้าเราต้องการ5
เราจะ
cc นะครับเราจะต้องดูดมานะครับแล้ว ดูที่ขีดล่างของยางสีดำนะครับไม่ใช่ขีดบนถ้าขีดบนปุ๊บจะกลายเป็นแค่ 4.2 ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาขีดล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนดูดนะครับแล้วเดี๋ยวจะปิดฝาให้กับพี่ออมนะครับผม
ใช่ค่ะดูเฉยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยว พี่ออมจะเป็นคน
เรียบร้อยดายิงให้แล้วก็พี่ออมปิดฝา
ฉีด เอ้ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณอาจจะได้เห็นชัดเจน เนาะ ดีไหมคะ
<laughs> ทำไม
ไม่ยอมส่งให้เลยเนาะ
ได้ผมปิดฝาให้ก็ได้
เดี๋ยวเขาเรียกว่าคุณอาจจะได้เป็นคนที่สังเกตใกล้ๆเลย
ครับผม
นะคะออมจะนับก่อนนะคะ1 2 3ออมถึงจะฉีด
โอเคครับ
พอฉีดปุ๊บ
ปิดปั๊บ
ปิดปั๊บนะคะ
พอปิดปั๊บโดดปุ๊บ โอเค
<laughs> อย่าเพิ่งทิ้งกันค่ะ
เอาเลย ครับ
พร้อมนะคะปิดแน่นๆนะคะต้องแน่นๆนะ
ครับ
1 2 3โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือฝากระเด็นไปแล้วเรียบร้อย
ฝากระเด็นไปแล้วเราก็ได้ยิน
อยู่ที่ตากล้องเลยเมื่อกี้
<laughs> ยังปลอดภัยทุกคนยังปลอดภัยนะคะ
ตัวนี้นะครับก็คือว่าพอเราปิดฝานะครับอุ๊ยทำไมมันเย็นนะ
ถูกต้องค่ะมันจะมีความเย็นในการทำปฏิกิริยาด้วยแล้วก็เกิดเป็นแก๊สออกมาด้วยนั่นเอง
ตอนนี้คือขวดนี้นะครับจากที่เราใส่น้ำธรรมดาลงไปน้ำไม่ได้เย็นอะไรเลยนะ พอไปเจอสารเคมีที่จะเป็นผ
ผงฟูนะคะกรดมะนาว
งฟูกับกรดมะนาวนะครับแล้วพอเราปิดฝาปุ๊บนะครับเกิด
เป็นแก๊สมันดันแก๊สอะไรเอ่ย
แก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์
ถูกต้องนะคะ
นะครับ พอเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ข้างในปุ๊บเขาดันฝาออกครับระเบิด่ตุ้ม
ใช ใช่มันเป็น
ฝากระเด็นออกไป
ภาชนะขนาดเล็กเนาะ
แล้วความเย็นนี้มาจากอะไรครับ
มันก็เกิดจากการทำปฏิกิริยาตัวนี้แหละค่ะแล้วมันเกิดเป็นอุณหภูมิที่มันลดลง
พอลดลงเสร็จปุ๊บมันก็เลย
อุณหภูมินี้อาจจะไม่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาในการดันนะคะแต่ว่าปริมาณแก๊สต่างหากค่ะที่มันเกิดขึ้นเนาะมันเยอะกว่าปริมาณของภาชนะนะคะที่เราปิดฝาอยู่นะคะมันเป็นภาชนะปิดนั่นเองพอขนาดของภาชนะเนี่ยมันน้อยเกินไปใช่ไหมคะมันก็พยายามหาทางออกเนาะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์พยายามหาทางออกมันก็เลยดันฝาปุ๊บนะคะออกมาแบบนี้นั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากๆ แล้วตัวนี้เองนะครับ สิ่งที่เด็กๆได้ทดลองทำกันเนี่ยจะได้อะไรบ้างครับ
ก็คือรู้จักนะคะปฏิกิริยาเคมีแน่นอนนะคะที่อยู่ในภาชนะที่มีขนาดที่จำกัดนะคะเมื่อมันเกิดเป็นแก๊สขนาดนี้นะคะทีนี้อาจจะเกิดเขาเรียกว่าความตกใจในการระเบิดเนาะอันนี้พอต้องขอเตือนนิดนึงนะคะถ้าเกิดน้องๆไปทำเล่นที่บ้านนะคะก็นะคะควรจะใช้ปริมาณตามที่นะคะแนะนำเอาไว้นะคะไม่ควรใส่เยอะกว่านี้หรือนำไปนะคะมีสารอื่นๆเติมเข้ามาเด็ดขาดอย่างเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
และที่สำคัญครับผู้ปกครองควรจะดูแล
ใช่ตลอดการทดลองด้วย
นะครับตลอดการทดลองนี้นะครับผมวันนี้ถือว่าเป็นการทดลองที่สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยนะครับขอบคุณพี่อ้อมอีกหนึ่งครั้งครับผม
ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมการทดลองเคมีฟองฟู่นะครับเป็นกิจกรรมที่จะทำให้น้องๆนะครับเข้าใจเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีและในช่วงนี้ครับเราจะทำให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจมากขึ้นและจะมาเฉลยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับพี่มิ้นครับผมการที่เขาเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเขาเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
จริงๆ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะคือกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงจากสารตั้งต้นหรือว่าสารเดิมนะคะไปเป็นสารใหม่หรือว่า Product ใหม่นะคะซึ่งการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยน้องอาร์ตอาจจะสามารถเห็นได้จากการเกิดฟองเหมือนที่น้องอาร์ตได้เห็นมาจากกิจกรรมช่วงที่แล้วเนาะหรือว่าการเกิดสี กลิ่นแก๊สอะไรต่างๆจริงๆแล้วอ่ะการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยน้องอาจจะมองเห็นด้วยตาเปล่าหรืออาจจะมองไม่เห็นก็ได้แต่จริงๆที่พี่มิตรเล่าก็คือน้องอาร์ตเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะเกิดปฏิกิริยาได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงการเกิดปฏิกิริยา
จริงๆแล้วเท่ากับว่าการที่เกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเท่ากับว่ามีสาร1กับสาร2มาชนกันปั้ง เกิดปฏิกิริยาเคมีกลายเป็นสารตัวใหม่ขึ้นมา
ตัวใหม่ขึ้นมาใช่
เสมอ
เสมอถ้าเกิดปฏิกิริยาเคมีกันนะ
ถ้าเราเทียบในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอย่างเช่น การทำอาหารได้ไหม
ได้จริงๆการทำอาหารก็ทำจริงๆอ่ะผงฟูที่น้องอาร์ตไปทำเป็นกิจกรรม ที่ผ่านมาเนี่ยคือผงฟูเนี่ยมีส่วนประกอบของโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะซึ่งมีฤทธิ์เป็นเบสผสมกับกรดมะนาว ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะพอผสมกันปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดแก๊สออกมาน้องอาร์ตน่าจะพอทราบอยู่แล้วคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจริงๆอ่ะเหมือนปฏิกิริยาเวลาน้องอาร์ตเอาผงฟูไปทำขนมอะค่ะมันก็จะเกิดแก๊สเหมือนกันมันทำให้ขนมอะมันฟูขึ้นมา อ่าเขาเรียกว่าผงฟ
เพราะฉะนั้นนี่คือการทำเบเกอรูี่
ใช่ใช
เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาถูกต้องไหมครับ
่ ใช่
แล้วสารเคมีเนี่ย มันมีสารเคมีที่เป็นอันตรายไหมครับ
การศึกษาในเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีอะเนาะมันก็สร้างประโยชน์อะไรต่างๆให้เราเนี่ยมากมายเลยแต่มันก็อาจจะมีบางปฏิกิริยาที่โอเคอาจจะทำให้เกิดอันตรายเช่นทำให้เกิดระเบิดได้หรือว่าทำให้เกิดการจุดติดไฟได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันแต่ก็ถ้าเราศึกษาอย่างดีอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์
จริงๆผมว่ามันขึ้นอ
ปฏิกิริยาเคมีก็เป็นประโยชน์มากกว่า
ยู่กับการนำไปใช้มากก่ว่า
ใช ใช
ว่าเราจะไปใช้เกิดประโยชน์แล้วก็เราระมัดระวังกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ดีหรื่อยัง
่ ใช ใช่
ประมาณนี้
ใช่
แล้ววันนี้ครับผมคุณผู้ชมนะครับก็จะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องเคมีทั้งหมดแล้วนะครับผมว่าเคมีเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างไรบ้างมีปฏิกิริยาและจะกลายเป็นอะไรยังไงบ้างวันนี้ได้คำตอบเยอะแยะมากมายจากพี่มิ้นอยากจะให้พี่มิ้นนะครับแนะนำกับผู้ชมทางบ้านครับว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะทดลองเกี่ยวกับเรื่องปฏิกิริยาเคมีเนี่ยจะต้องทำยังไงให้ไม่อันตราย
จริงๆนะคะผู้ปกครองถ้าสมมติว่าไม่ทราบว่า สารเหล่านั้นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างหรือว่าจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ยังไงนะคะยังไงผู้ปกครองเนี่ย เก็บสารเคมีอะไรต่างๆเหล่านั้นนะคะให้พ้นมือเด็กนะคะเพื่อความปลอดภัยดีกว่าค่ะ
ครับผมและถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับกำลังสนใจอยากจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับผมก็สามารถมาหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่อพวชหรือว่าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับยังไงก็ตามนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มิ้นมากเลยครับผมพี่มิ้นขอบคุณนะครับ
ยินดีค่ะ
และสามารถติดตามรายการหนึ่งวิชิตใกล้นะครับได้ทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ